โอเคครับผมวันนี้เราอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ GoodNightZ อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับแอดมินจะมารีวิวโปรโมชั่นที่สองนะครับ โปรโมชั่นและ เอ่อโปรใหม่นะครับ ตอนนี้โปรใหม่ของเซิร์ฟ GoodNightZ นะครับ อันแรกเลยครับมาจะมาแนะนำอัตราการเติมเงินแล้วก็โปรโมชั่นต่างๆนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ โปรโมชั่นเติม ห้าสิบ ก็จะได้อะไรรายละเอียดจะอยู่ตามป้ายโปรเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะตอนนี้สะสมมีเติมสะสมสำหรับยศนะครับ เป็น Supreme แล้วก็ไอ อี Steam นะครับ นี่มันจะสามารถปลดล็อกคลังแล้วก็มีชื่อเท่ๆนะ แต่ตอนนี้ ยังไม่มีคนเติมเลย มีมีคนเติมบ้างนะ มันจะปลดล็อกคลังนะ โอเค แล้วก็สำหรับ มันจะมีนี่นะโปรโมชั่นห้าร้อยนะ ใครเติมห้าร้อยนะ รับไปเลย นี่เสียง แผ่นเสียงนะ เป็นแผ่นเสียงสุ่มเวลาเรายิงคนนะ เนี่ยเดี๋ยวทับซาว สี่เอาเหี้ยพิมพ์ผิดอีก นี่นะ ทับซาว Gnz นะ แล้วก็มันจะมีเสียงให้เลือกมากมายนะ ตามนี้นะ เสียงที่สุ่มนะ เสียงมันจะสุ่ม มันจะมีในกล่องเสียง แล้วก็ต่อไปนะ เป็นโปรโมชั่น ถ้าเกิดว่าเราเติมโปรโมชั่น หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ เราจะได้ตัวละครด้วย บวกวิ่งไวแล้วก็รีเลือด นี่ เดี๋ยววันนี้แอดจะมารีวิวให้ดูนะ เดี๋ยวดู นี่ เตรียมของละลืม นี่นะ เป็นอัลต้าใหม่นะ ดูดิ ยังเฟี้ยวเลย ใส่ให้ดูวันนี้ลงลงนัวด้วย แล้วก็ เดี๋ยวเปิดกล่องโชว์แล้วกัน เดี๋ยวบอกว่า โปรนี้แอดกักของกักของ เปิดดูเลย ดู เอาสักสายสองกันละกัน ลั่น โบง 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 โอ้ โบง โบง เฮ้ย เฮ้ย อืม ลั่นอยู่เด้อ เฮ้อ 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 เฮ้ย อี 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 วันนี้น่าจะดวงไม่ดีนะ ติด เชี่ยของตกวะ เชี่ยตกใจหมดว่าของตก วันนี้แอดน่าจะดวงไม่ดีนะ แต่จริงๆคนเปิดได้ของลืมอะ แค่นั้นแหละ เก็บของก่อนไอ้เหี้ยนะของตกอีก นี่ เฮ้ย ปืนไม่ออกให้เลยเหรอวะ เฮ้ย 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 ปืนไม่ออกเหรอวะ เอาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ปืนไม่ออกเลยวะ แอดน่าจะดวงไม่ดีนะครับ เปอร์เซ็นต์มันเยอะอยู่นะ โอเค รวมๆแล้วคุ้มนะครับ รวมๆแล้วคุ้ม แนะนำเลยให้ไปเติมกัน คุ้มมาก แนะนำเลยนะว่าคุ้มมากโปรเนี้ย โอเค เดี๋ยวจะไป ลงนัวให้ดูแล้วกัน วิเชียคุณจะปาตาเขาไม่ตก โอเค เอานี่ดีกว่า เซตนี้นะ ทับ shop แล้วก็ตอนนี้นะครับ ทางเซิร์ฟอัปเดตระบบดาวเข้ามาแล้วนะ สามารถทับ shop เอ่อ star ได้เลยนะ นี่นะ จะมีดาวนี่นะ มันจะมีความสามารถต่างๆนะ เราลองไปดูกันได้นะ มันจะมีความสามารถคือคือดีนะ โดยรวมคือเฟี้ยวเลยอะ ดูดี แล้วก็มีอัปเดตอันนี้ด้วยนะ สำหรับโปรโมชั่นนี้ เอ่อ Brotherhood ในวิเดีย เนี่ย อืม เทจัดไปคราฟกันได้นะ ตีผีทีเราตาย สำหรับสายฟาร์มนะ เช่าดาวนี่จบ อิ่มอิ่ม รวยรวยเลย เดี๋ยววันนี้แอดจะเป็นนวลเนียโซเซียแล้วกัน เฮ้ยเฮียเอ้ยไม่มีตังค์ เดี๋ยวลงเมืองหาคนยิงหาคนนัวนะ นี่นะ เดี๋ยวลืมลืมมาดูตรงนี้ ก็เซตอัลต้าจะประมาณนี้นะ รีเจนแรอะไรต่างๆนะ สำหรับโปรโมชั่นนี้นะ เดี๋ยวพาไปนัวแล้วกัน วิชถอนตังค์ก่อนแล้วกัน เชี่ยจน มีนัวมีเนีย ฝากตังค์ก่อนนะตังค์ล่วง ไป พานัว เฮ้ย เดี๋ยวเลย เจอเหยื่อวะ เราจะล่อเหยื่ออะไรแล้วกัน ให้สุ่มวาร์ปนะ สำหรับคนที่ไม่มี ไม่มีเงินนะ กูก็ไม่ค่อยอยากจะยิงเด็กเลย เฮ้ย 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 โอ้โห มันสู้ว่ะ แอดก็จำใจยอมนะ เฮ้ย ขอ แอดขอไม่ทำเหอะ ไอ้เหี้ย กูเห็นแล้วกูส่งผู้เล่นใหม่เขาไอ้เหี้ยมาฟาร์มกูมาอัดคลิปนะ ขออภัยเลยแล้วกัน ขอไปรีวิวแบบเมืองโดยรวมเลยนะกัน ตอนนี้ก็เมีย เมียเหี้ยอะไร เดี๋ยวเมืองนะ
กูพูดกูเหนื่อยนะเนี่ย
เมืองก็เดี๋ยวจะ เอ่อ อัปเดตมาเพิ่มอีกนะ สำหรับเร็วๆนี้แหละ แล้วก็ระบบต่างๆนะ เดี๋ยวจะมีระบบ เอ เอฟ เค ระบบ อะไรต่างๆเพิ่มเพิ่มมาเรื่อยๆเลยนะ อันนี้สปอยไว้เฉยๆนะ เฮ้ย กล่องแดงเกิด ดูดิ ไปเก็บกล่องแดงกันแล้วกัน เฮียไม่ได้เปิด มันมีโปรตอนนี้โปรนะครับ เซิร์ฟเวอร์อนุญาต อุ้ย สามารถ ไม่ต้องเติมก็ได้นะครับ เซิร์ฟเราสามารถนี่ก็ได้นะ สามารถเล่นแล้วก็ เอ่อ ยังไงนะ เปิดกล่องฟาร์มเปิดกล่องได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องเติมนะ โอเค คนก็จะประมาณนี้นะครับ ช่วงนี้ ขอวิ่งไปให้ของแล้วกัน เฮ้ย มันยิงกูเปล่าวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย มันยิงกูปะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย เอ๊ะ ร่วง
แต่คนอย่างผมมีศักดิ์ศรีพอ ถึงยังไงผมก็ไม่ข้ามสะพานลอย
ทำไมไม่ข้ามล่ะครับ
นักเลงอะย่อมไม่ข้ามหัวกัน
ขอไม่เก็บของแล้วกัน ขอไม่เก็บของแล้วกัน มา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 เก็บของ สปาดีกว่า ขอไม่เก็บของแล้วกันนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ไอ้จะเอาของทำอะไรนะ ให้มารีวิวให้ดูนะ เอางี้แล้วกัน เดี๋ยวไปลงแตกนี่นะ ของเนี่ยเนี่ย ไปลงแตก safe zone แล้วกัน เอาอะไรวะ ยังไม่ได้ยิงอะไรเลย มา เดี๋ยวลง safe zone เลยแล้วกัน โห แต่ละคน ก็ไปให้ของคนอื่นแล้วกัน ขอเปลี่ยนใจแล้วกัน ใครสายฟาร์มกูเจอกูให้เมิด มาส่งเกิดแล้วกัน คลิปนี้อาจจะไร้สาระหน่อยนะครับ แต่ว่า คอนเทนต์เด้อ เออ เมืองนี้อีกอะ โอ้ย เหี้ย มีแต่คนจะหนึ่งหนึ่ง เดี๋ยวกูจัดให้เดี๋ยว ไป กูยิงได้แล้วเดี๋ยว เฮ้ย โอเคครับ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้พอดีแอดก็ เอ่อ มารีวิวโปรโมชั่นใหม่ โอ้โห ดูดูดูมันพิมพ์ดิ แอดก็จะมารีวิวโปรโมชั่นใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ โอเค หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ โอเค วันนี้ see you เด้อ